หลวงพี่ทำไมถึงไม่จำวัดบางทีเนี่ยมัน3 ทุ่มกว่าแล้ว แล้วตอนเช้าเนี่ยเคยตื่นมาสวดมนต์กับเขาไหมฮะ ถามจริงๆเนี่ยพระอาจารย์ปองตื่นมาเนี่ยเคยทำวัดไหมเคยเข้าวัดเข้าโบสถ์ไปสวดมนต์ไปอะไรไหม
นะครับตอนนี้ในเชิงงานสังเคราะห์บอกได้เลยพระทั้งสองรูปเนี่ยก็ไม่ต่างจาก อดีตผู้จัด ละครเขาไปผู้จัดประกวดนางงาม นะครับที่ปรากฏว่าก็ถูกดำเนินคดีทั้งหมด พระทั้งสองรูปเนี่ยถ้าต้องเดินแบบนี้ต่อไปเนี่ยพระชั้นผู้ใหญ่ก็มาเตือนว่าพระผู้ใหญ่ท่านไม่ happy นะครับในสิ่งที่ทำแบบนี้ นะครับวัดสวนแก้วก็บอกดีแล้วโยมทำดีแล้วนะครับเพราะวัดสวนแก้วก็ไม่ได้โดนตั้งกรรมการสอบสวน นะครับแต่พระทั้งสองรูปเนี่ยโดนตั้งกรรมการสอบสวน นะครับถ้าสมมติว่ามีความผิดจะถึงขั้น ปาราชิกหรือ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของพระสองรูปคือพระมหาสมปอง นะครับกับพระมหาไพวันซึ่งเขา ใช้คำพูดว่ามา battle กันหรือมา fight กัน นะครับในการทำไลฟ์สดซึ่ง ทั้งสองท่านเนี่ยนะครับก็มีคนดูแสนกว่าอีกคนดูก็ 60,000 กว่ารวมแล้วก็ประมาณ 200,000 นะครับในขณะที่ทำรายการก็ ปรากฏว่า มีนะครับ นันเน็กนะก็โทรศัพท์เข้าไปสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับทำไมมีคนแห่มาดูพระเยอะจังนะครับ ในขณะที่กรรชัยนะก็โทรศัพท์ไปถามว่าพระท่านยังไม่ นิมนต์กลับวัด4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้ว นะครับมาไลฟ์สดอะไรกันตอนนี้ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะและเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
หลวงพี่ทำไมถึงไม่จำวัดบางทีเนี่ยมัน3 ทุ่มกว่าแล้ว แล้วตอนเช้าเนี่ยเคยตื่นมาสวดมนต์กับเขาไหมฮะ ถามจริงๆเนี่ยพระอาจารย์ปองตื่นมาเนี่ยเคยทำวัดไหมเคยเข้าวัดเข้าโบสถ์ไปสวดมนต์ไปอะไรไหม
พระอาจารย์สโลแกนฮะขอสโลแกนเลยเอาไว้เคลียร์ที่เราเคยพูดกัน
ว่า
ถึงตัวจะห่างไกล
อ๋อ
แต่ว่าใจอยู่ใต้ฐานพระประธานตลอด
คำพูดอาตมา ตัวอาตมากายหยาบอาตมาอาจจะอยู่ห่างพระประธานและโบสถ์แต่ใจอาตมาอยู่ใต้ฐานพระประธานเลยนะ
โอ้ย
ใช่นโยบายเราเลยก็มีสวดมนต์ก่อนนอนมีอะไรต่างๆเหมือนกันพี่นม
ครับ
ฝากบอกอะไรแฟนเพจพระมหาสมปองตาลปุตโตและเพจเล็กๆพระมหาไพรันวรวโน ที่เขาฟังอยู่ตอนนี้ซะหน่อย
ที่อยู่วัดเดียวกันอยู่วัดเดียวกันใช่ไหม
อยู่วัดเดียวกันอยู่วัดเดียวกัน มีอะไรบอกซะหน่อย
ครับ ก็ไม่มีอะไรครับผมก็ รักทั้งคู่นะครับแล้วก็เคารพทั้งคู่
เออมา
นะครับเคารพทั้งสองท่านเลยนะครับแล้วก็ กราบนะครับก็คือ ขอบคุณที่โทรมาหานะครับ ครับผม
จ้า
ก็ ครับผมกราบ เขาเรียกนิมนต์ใช่ไหมหรือนมัสการหรือ
กราบนมัสการ
นมัสการ
นี่คุณอยู่กับพระเยอะมากนะคุณนิมนต์พระบ่อยมากเลยคุณไม่รู้ศัพท์พระได้ยังไงอ่ะ
เอาจริงๆนะผมมันเป็นคนไลฟ์หรือไอ้พูดอย่างนี้ผมทำไม่ค่อยเป็น
อืม ได้อยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ก็ดูอยู่ใช้ได้อยู่
ผมไลฟ์ไม่เป็นผมทำอย่างนี้ไม่ค่อยเป็นผมไม่ค่อยได้ผมทำไม่ค่อยเป็นนะพระอาจารย์
อาตมาก็คิดอย่างนี้แหละแต่วันนี้อาตมาจะเริ่มนะอาตมาจะเริ่มละแต่ทีมงานให้กำลังใจทันทีเลยไม่น่าจะสู้เขาได้นะ มีโยมมาคอมเมนต์เมื่อวานในเพจท่านเทวันคิดถึงมหาสมปองเอาแล้วมีคนคิดถึงเราไม่ได้ดูท่านนานแล้ว อ้าวแสดงว่าไม่ได้สนใจเรานานแล้วคิดถึงท่านสมปอง แต่ไม่ได้ดูท่านนานแล้ว โอเค
ไม่แล้วพระมหาสมปองไม่ลองหาวิกมาใส่เหมือนที่หลายคนไปถาม ไปวันนั้น
ทำไมเรื่องวิกอะไรวิกอะไร
ไม่ใช่ไม่เราตกลงกันตั้งแต่ก่อนเข้าไลฟ์สดแล้วว่าที่เราจำเป็นจะไม่ต้องมีวิกเพราะเราจะไม่กระชากผมกัน
ว่า อ๋อที่กระชากผมอะไรนะ โอเคพี่หนุ่มขอบคุณมาก
นะครับนมัสการผมว่าจำวัดได้แล้วทั้งคู่ทั้ง
เจริญพร นะ
สองรูปอ่ะ
มันเข้าช้าอีกแป๊บนึง นิดนึงหน้านิดนึงหน้าต่อเวลานิดนึงเดี๋ยวต่อรายการได้เลยนะทีมงานต่อเวลาได้ไหมติดต่อได้ไหมต่อได้นะได้นะ
ผมว่าที่ถ้าเที่ยงคืนน่าจะออกไปรดน้ำมันพลายแถวๆนั้นแล้วล่ะ
ต่อเวลาได้นะทีมงานนะนึกถึงภาพพี่หนุ่มไงโอ้มันไม่ไหวจริงๆแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในโหนกระแสออนไลน์ต่อเลยแล้วกันนะ3 นาที3 นาที โอเค
นมัสการนะครับ
เจริญพร
ไปนอนแล้วนะครับ
เจริญพรไปนอนนะลานะลานะ
โอ้นี่ถึงขั้นแบบต้องมีตากล้องมาถ่ายเลย
มีสิเขาเตรียมกันเต็มที่ มีสิ
ไม่แล้วนี่ตรวจโควิดกันหรือยังครับไปนั่งอย่างเงี้ย
ตรวจเรียบร้อยก็ช่อง3นั่นแหละจมูกโอ้โหแต่ก่อนตรวจแล้วเดินขึ้นได้เลยนะแต่ตอนนี้ตรวจแล้วต้องนั่งรอผล ไม่งั้นพี่หนุ่มไม่เข้าวันที่พี่ติดนะ ทีมงานติด2หลวงพี่คุณอิ๋วคุณอิ๋วหลวงพี่ไม่ติดนะแต่ไปขอถามพี่หนุ่มก่อนว่าให้เข้าไหมไม่ถึงนาทีเดินออกมาพี่หนุ่มไม่ให้เข้าค่ะ ไม่เข้าแล้วยังไงฮะอาตมาไม่ติดก็กลับไปสิครับแล้วทำมือด้วยนะหลวงพี่ก็กลับหลวงพี่ก็กลับไปสิคะหลวงพี่ก็กลับไป
ไม่ ผมโดนครั้งหนึ่งแล้วตอนที่ผมไปครั้งล่าสุดไปกับพี่หมอปลานี่แหละ
ใช่ไหม อืม
ช่อง3สวอป
อืม
ตรวจโควิดแล้วแต่มาผมก็ถามเขาว่าโยมถ้าตรวจแล้วผลเป็นบวกทำไงผลเป็นบวกหลวงพี่ก็กลับวัดสิครับ
ฮะ เชื่อไหมวันนั้นน่ะอาตมาไม่กล้าขึ้นรถตู้เพราะสองคนนั้นติดแล้วอาตมาไปโบกแท็กซี่ แล้วก็ไม่ได้อะไรเลยพี่หนุ่มตังค่ารถก็จะไม่เหลือ แล้วมานั่งทอดถอนใจว่าพี่หนุ่มก็น่าจะออกในใจนะพี่หนุ่มก็น่าจะออกมาดูกูบ้างนะ ว่า มีตังค์ฉันข้าวไหม มันนั่นนะแต่สุดท้าย คุณอิ๋วโทรมา
อืม
50,000เหมือนได้เบิกล่วงหน้าแป๊บเดียว ผมและทีมงานโหนกระแสถวายนะครับโอ้โห รอ พี่ยอมตายพี่ยอมตายเพื่อพี่หนุ่มได้พี่พูดอย่างนี้เลย อย่างนี้
พระอาจารย์
อย่างนี้
สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับวันนี้ก็มาชื่นชมหลวงพี่สมปองกับหลวงพี่ไพวันนะครับที่ ถ่ายทอดธรรมะแบบภาษาวัยรุ่นนะครับภาษาโซเชียลนะครับ เป็นการกระทำที่ถูกต้องแล้วครับศาสนาไม่เสื่อมแล้วครับ นะศาสนาจะเสื่อมก็เฉพาะ พฤติกรรมของคนคนนั้นครับ นะครับนะเพราะฉะนั้นที่บางคนแก่ๆเฒ่าๆแล้วบอกว่าหลวงพี่สองรูปนั้นทำให้ศาสนาเสื่อมผมว่าไม่ใช่นะครับผมว่าปากคนที่พูดอย่างนั้นน่ะน่าจะทำให้ศาสนาเสื่อม นะครับนะ การที่จะเผยแผ่ธรรมะให้กับวัยรุ่นต้องใช้ภาษาวัยรุ่น นะเนื้อหาสาระไม่ต้องเยอะหรอกครับ ไร้สาระ80เนื้อหาสาระ 20% ก็ดีแล้วครับเพราะปกติก็วัยรุ่นก็ไม่เข้าวัดเข้าวาอยู่แล้ว นะอะไรอะไรเดี๋ยวนี้มันต้องฉีกแนวครับ นะครับเราอยากจะจูงใจวัยรุ่นเราก็ต้องใช้ภาษาวัยรุ่นจะไปใช้ภาษาบาลีนะแล้วใครมันจะไปรู้ล่ะผมเองยังไม่รู้เลยภาษาบาลีอะไรที่พระสวดแปลว่าอะไรเพราะฉะนั้นทำไปเถอะหลวงพี่ครับ ไม่ต้องไปสนใจหน่วยงานไหนจะมาข่มขู่อะไรต่างๆนะครับเอาเวลาไปทำประโยชน์อย่างอื่นดีกว่ามั้ง หน่วยงานที่ดูแลพระนะครับไม่ใช่วันหนึ่งวันๆจะเล่นงานพระจับสึกพระมันได้ประโยชน์อะไร นะครับการเผยแผ่ศาสนานะครับมันต้องทำแบบให้ทันยุคทันสมัยนะครับเป็นกำลังใจหลวงพี่สมปองและก็หลวงพี่มหาไพวันนะครับ นะอย่าลืมเวลาจัดรายการจุกรูด้วยนะครับจุกรูสมัยนี้มันต้องบันเทิง นะต้องบันเทิงนำเนื้อหาสาระ นะครับรายการหนักๆมันมีคนดูกี่รายการล่ะนะครับเอาแค่นี้นะช่วยกันแชร์ด้วย จุกรู
ในเชิงงานวิเคราะห์ก็พระสองรูปนี้นะครับก็มาทำการก็เรียกว่ามาพูดเรื่องธรรมะพูดไปหัวเราะไปนะครับคนก็เข้าไปดูจำนวนมาก นะครับก็มีคนทั้งแสดงความเห็นด้วยนะครับสนุกนะกับการดูคลิปอีกส่วนหนึ่งก็ไม่เห็นด้วย นะครับกับการกระทำของพระทั้งสองรูปนะครับ ความคิดเห็นอันหนึ่งที่น่าสนใจคือเจ้าคุณทิพิษนะครับห่วงสองพศนะครับแย้มพระผู้ใหญ่ท่านไม่ปลื้มหวั่นไร้อนาคตในวงการสงฆ์ชี้มีความรู้ดีทั้งคู่ นะครับ พระเทพปณยานวทีหรือพระเจ้าคุณ พิพิธนะครับ วัดสุทัศน์เทพวนารามนะฮะเขาให้สัมภาษณ์กับฝั่งของมติชนบอกว่าการที่พระมหาไพวัน กับมหาสมปองถ่ายทอดสดทาง Facebook นะครับมีผู้รับชมยอดสูงกว่า 200,000 ว่า วิธีการดังกล่าวดำเนินการในแนวใหม่ เปลี่ยนภาพลักษณะการแสดงธรรมแต่ย่อมมีคนทั้งชอบและไม่ชอบ ที่แน่ๆนะครับพระผู้ใหญ่ไม่ปลื้มส่วนตัวรู้สึกห่วงใยอนาคต วงการคณะสงฆ์ของพระสงฆ์ทั้งสองรูป นะครับเนื่องจากมีความรู้ดีทั้งคู่พรรษา10ต่อไปต้องเติบโต ถ้าให้แนะนำควรปรับโดยใช้หลัก ธรรมทางพุทธศาสนาและพุทธ วจนะเป็นหลัก นะครับสำหรับมุกตลกหรือแก๊กเป็น1 ใน 4ของหลักการเทศอยู่แล้วนะครับหลักการเทศของพระสงฆ์ก็คือ 1. ให้เกิดปัญญา 2. ให้กล้าปฏิบัติ 3. ให้จำกัดความชั่ว 4. ให้กลัวเสียงหัวเราะนะครับซึ่งเป็นประเด็นท้ายอย่างไรก็ตามนะครับ หัวข้อที่พูดคุยกันถ้าเน้นนะครับข้อธรรมเป็นแกนกลางมีพระพุทธวจนะนะครับ วิสัชนานะครับซึ่งได้มีหลายอารมณ์นะครับพระมหาไพวันและมหาสมปองเป็นน้องนะครับอาตมารักและห่วงใหญ่ ถือว่าเป็นพระเถระพรรษามากกว่า10นะครับอยากรักษาทั้งสองรูปนี้ไว้ เพราะเป็นพระที่มีความรู้จบปริญญาอาตมาเองไม่มีปริญญาสักใบไม่ตำหนิแต่ถ้าปรับเปลี่ยนให้เข้า กระบวนการ2อย่างนะครับ ของการแสดง ธรรมมาตรฐานตลกนิดๆนะครับสาระเยอะกว่า เข้าประเด็นจะได้ไม่มีใครว่าในประเด็นไม่ถูกนะครับ สมณะสารูปเพราะพระทั้งสองรูปเป็นพระผู้ใหญ่ในอนาคตพระผู้ใหญ่หลายรูปเปรยกับอาตมานะครับพระผู้ใหญ่ไม่ปลื้มไปลองถามดูก็ได้อาตมาเป็นห่วงว่าทั้งสองจะไม่มีอนาคตในวงการคณะสงฆ์ ขนาดการเมืองนิดๆหน่อยๆอาตมาพูดยังร้อนระอุอาตมาเคยโดนตำหนิก่อนแล้วนะผ่านมาหมดแล้วนะครับ เจ้าคุณก็ พูดถึงปัจจุบันเนี่ยก็เปลี่ยนไปพระมีโซเชียลมีเดียเป็นของตัวเองไม่ถูกควบคุมผลิตเอง สามารถออกอากาศโทรทัศน์ได้ในเหมือนในอดีตมีการตรวจสอบก่อนสำหรับในอดีต อะไรก็หนักไปแรงไปเกี่ยวกับบ้านเมืองจะถูกตัดออกไปบางครั้งถูกยกทิ้งทั้งชั่วโมง ตลกไปก็ถูกตัดทิ้ง ส่วนตัวไม่ติดใจอะไรถือว่าเป็นการเรียนรู้นะคนที่ไม่ชอบก็อย่าคิดว่าเขาเป็นศัตรู นะพระพุทธเจ้าตรัสว่าคนที่เห็นโทษในตัวเรานะขอให้มองเป็นการชี้ ขุมทรัพย์นะซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่ เกิดขึ้นนะครับนะหากนำมาวิเคราะห์ก็มีการวิเคราะห์ในมุมที่สนับสนุน นะครับและต่อต้าน นะครับฝั่งต่อต้านก็มองอีกมุมหนึ่งว่านะครับการที่ พระมหาสมปองกับพระมหาไพวันออกมาเนี่ยนะฮะก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งมีการโพสต์ใน Facebook นะครับบอกว่าถ้าท่านมี Facebook ไกลจะไหว้พระสุเช่นนั้นนะบ้าง พระสุ ภิกษุคือผู้สงบอย่างนั้นไม่สงบอ้างว่าไม่มีในพระวินัยแล้วบวชเพื่ออะไร นะครับบวชทำไมในการบวชแล้วไม่ขัดเกลากิเลสพระภิกษุเป็นผู้ขัดเกลาแต่เรี่ยไรรับเงินทองก่อนบวชมีแต่บาทนะครับแต่พอบวชบาทเต็มไปด้วยเงิน รวยกันหรือยัง ก็บวชเพื่อรวยไม่ใช่บวชเพื่อสละกิเลสอาจารย์สุจิต บริหารวนเขตนะฮะซึ่งก็ได้แสดงความคิดเห็นอีกมุมหนึ่งนะครับในเชิงงานวิเคราะห์ก็แบ่งเป็น2แนวทางคนหนึ่งสนับสนุน นะครับวัดสวนแก้วก็สนับสนุนว่าดีทำให้คนมาดูธรรมะมากขึ้น นะครับ อีกมุมหนึ่งก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับไม่สำรวมไม่เหมาะสมเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะ ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนแบบนี้ฮะ ตอนนี้พระทั้งสองรูปเนี่ยนะถูกตั้งกรรมการสอบสวน นะครับในเรื่องที่มาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองโดยส่วนใหญ่ก็ต่อต้าน ในฝั่งของรัฐบาล ที่ผ่านมาพระทั้งสองรูปเนี่ยก็มักจะไปตามโรงเรียนต่างๆโดยเฉพาะพระมหาสมปองนะพูดไปตลกไปตลกปกหาเด็กก็ชอบ นะครับครูก็พาไปนะก็ไปฟังเทศด้วยฟังพระมหาสมปองด้วย ก็ตลกดีนะฮะก็เลยส่งผลทำให้พระมหาสมปองเป็นที่ฮือฮาเด็กๆก็ชอบนะครับได้รับฟังทางพุทธศาสนามากขึ้น แต่ที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏว่ามีการตั้งกรรมการสอบสวนพระทั้งสองรูปเพราะไปแสดงความคิดเห็นทางการเมืองสาเหตุหลักๆนะครับมหาเถรสมาคมได้มีคำสั่งไม่ให้พระเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง นะครับเพราะที่ผ่านมามีพระเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเกิดการชุมนุมในปี 2552 จนเกิดการ จลาจลเกิดขึ้นกลางกรุงเทพมหานครและในปี 2553 มีพระเข้าร่วมการชุมนุมจนเป็นที่มาของการเผากรุงเทพมหานคร และล่าสุด นะครับก็ในขณะที่มีเยาวชนปลดแอกออกมาชุมนุมพระ บางส่วนก็เข้าร่วมในการชุมนุม นะครับปรากฏว่าถูกจับกุมดำเนินคดีถูกจับสึกไป ส่วนพระสองรูปเนี่ย นะครับก็อยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการสอบสวน นะครับปลายทางของพระที่ทั้งสองรูปจะเป็นยังไง นะครับถ้าไปดูประวัติศาสตร์ดูอดีตที่ผ่านมานะบุคคลปกติ นะครับที่มาแสดงความคิดเห็นลักษณะเช่นนี้ทางการเมืองในระหว่างนี้ในขณะที่การเมืองยังร้อนแรง เทศทั้งสองรูปรู้อยู่แล้วเป็นตรงข้ามกับฝั่งรัฐบาลนะครับม็อบตอนนี้มันสู้กันสองฝั่งฝั่งเอาเจ้ากับฝั่งไม่เอาเจ้าทำให้เขาถูกไปยืนอีกฝั่งหนึ่ง นะครับทั้งสองรูปทำให้ภาพลักษณ์ออกมาก็อยู่ตรงข้ามกับฝั่งของรัฐบาลเป็นสำคัญ นะครับตอนนี้ในเชิงงานสังเคราะห์บอกได้เลยพระทั้งสองรูปเนี่ยก็ไม่ต่างจาก อดีตผู้จัด ละครเขาไปผู้จัดประกวดนางงาม นะครับที่ปรากฏว่าก็ถูกดำเนินคดีทั้งหมด พระทั้งสองรูปเนี่ยถ้าต้องเดินแบบนี้ต่อไปเนี่ยพระชั้นผู้ใหญ่ก็มาเตือนว่าพระผู้ใหญ่ท่านไม่แฮปปี้ นะครับในสิ่งที่ทำแบบนี้ นะครับวัดสวนแก้วก็บอกดีแล้วโยมทำดีแล้วนะครับเพราะวัดสวนแก้วก็ไม่ได้โดนตั้งกรรมการสอบสวน นะครับแต่พระทั้งสองรูปเนี่ยโดนตั้งกรรมการสอบสวน นะครับถ้าสมมติว่ามีความผิดจะถึงขั้น ปาราชิกหรือว่าสึกไหมก็ยังไม่สึกหรอกนะครับแต่มันมีในระหว่างนี้มันมีสังเกตไหมฮะหลังจาก 20 สิงหาคมพุทธศักราช 2564 ในเชิงสถิติ นะครับมันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นน่ะ พระที่เชียงใหม่ก็ปรากฏว่านั่งกงกินเหล้ากันนะฝ่าโควิด ถูกจับกุมดำเนินคดีทั้งที่ เรียกว่ายังไม่ถึงขั้นต้องสึกแต่สุดท้ายมีการตั้งกรรมการสอบสวนสอบได้ไม่นานนะฮะกรรมการพระทั้งหมดต้อง ปาราชิกสึกจากการเป็นพระทันทีตอนนี้ใกล้พระรูปใหม่ไปรักษาการ สิ่งเหล่านี้มันกำลังเกิดขึ้นนั่นโอกาส สูงนะผมเรียนให้ทราบนะทั้งสองรูปเนี่ยก็มีทั้งมุมดีและมุมไม่ดีมันก็ตลกโปกฮากันไปแต่ถ้ายังคงใช้นิวมีเดียหรือสื่อใหม่สื่อใหม่มันเหมือนดาบสองคม มันมีทั้งดีมีทั้งร้ายพร้อมจะฟันเข้าตัวเองนะพร้อมจะฟันคนอื่น แต่สิ่งที่ตามมาก็คือพระมหาสมปองเนี่ยที่ผ่านมาก็ แสดงความคิดเห็นตลกนะผมก็ฟังดูตลอดเขาเป็นพระที่แสดงตลกมากแต่มาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเป็นต่อต้านรัฐบาลปุ๊บก็จะมีฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายต่อต้านแต่พระมหาไพวันนี่อยู่ฝั่งเสื้อแดง 100% เลย นะครับซึ่งทั้งสองรูปตอนนี้ในภาพลักษณ์ในเชิงสังคมถูกมองว่าเป็นพระฝั่งเสื้อแดง ที่ผ่านมานะครับในเชิงปรากฏการณ์ในอดีตพระฝั่งเสื้อแดงมีไหนก็ธรรมกายนะเราคงเห็นตัวอย่างพระฝั่งธรรมกายพระปริตก็โดน นะ ก็โดนไปแล้วหนึ่งรูปหลบหนีไปจนถึงปัจจุบัน 2-3 รูปที่เหลือก็โดนดำเนินคดีตามกฎหมายหมด นะครับตอนนี้จุดจบของพระทั้งสองรูปถ้ายังคงเดินแบบนี้ต่อไปผมฟันธงได้เลย โอกาสที่จะถูกปาราชิก บอกบางคนว่าโอ้ยก็ไปเล่นเป็นตลกคาเฟ่เอาคาเฟ่ที่ไหนสถานบริการปิดหมดนะฮะตอนนี้ก็จะลำบากมากขึ้นก็จะเป็นนายไพวันนายสมปองไป นะครับคอมเมนต์ของอาจารย์สุจินต์เนี่ยก็น่าสนใจนะบอกว่าตอนบวชเป็นพระเนี่ย มาจีวรผืนเดียวไม่มีอะไรสักอย่างนะจีวรเขาก็บริจาคให้แต่พอ เป็นพระเข้าบอกเข้าเงินก็เต็มบาทก็อาจจะไม่ได้หมายถึงทั้งสองท่านเนี่ยแต่ก็แสดงเปรียบเปรยให้เห็น นะครับสื่อสังคมออนไลน์กำลังเข้ามานะครับการสอนทางศาสนากำลังเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงการสอนโดยใช้นิวมีเดียต่อไปถ้าพระโอ้โหใช้นิวมีเดียเต็มไปหมดเลย นะฮะในการเทศต่างๆเนี่ยปัญหาต่างๆคงจะตามมาไม่น้อยเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ผมใช้เวลาเล็กน้อยตอนเลิกเรียน บอกเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งให้เพื่อนฟัง ทั้งเพื่อนอินโด ซาอุดีและกาตาร์ ก็ต่างอยากรู้เรื่องราวประเทศเรา
ผมเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งเอาบ้านของตัวเอง เลี้ยงสัตว์ปลูกพืชนานาเป็นแหล่งเรียนรู้ ทดลองจนดี จากนั้นก็บอกต่อ ครูเอ่ยปากถามทำไมเขาช่างแสนดี
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน
ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา
ผมใช้พื้นที่เล็กๆเพื่อเล่าบอก ตั้งแต่ที่ผมยังเรียนตะวันออกกลาง ที่อุมมูลกุรอกนครเมกา พวกเรายังขอดุอาให้กับพระองค์
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอันกรุอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน
ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา